ตลาดสดพระราม 4 รวมด้วยช่วยขายโดย น้ำหอมมาดามฟิน เครื่องดื่มอิชิตันวิตซีซี พริกไทยตราไร่ทิพย์
ตาเอ นี่ครึ่งปีแล้วนะ เตรียมไปตรวจสุขภาพประจำปีหรือยัง
ผอ.ที่บ้านจัดการโทรนัดหมอให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ๊ล่ะไปยัง
ก็จวนๆอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้นะ เพื่อนใน Facebook พี่นะ พูดกันแต่เรื่องความดันโลหิตสูง
แล้วทำไงอย่างนี้ออกกำลังกายทันไหมวิ
ถ้าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วอยากออกกำลังกายนะทำได้ แต่ว่าทำยังไงให้ถูกต้องแล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเอง เอางี้ เราไปฟังผู้รู้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิทธาพงษ์พิบูลผู้ชำนาญการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพหัวใจปอดและการออกกำลังกายแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงให้ท่านอธิบายให้ฟังกันดีกว่านะคะ
ครับ
ในปัจจุบันนะครับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากหลายสาเหตุด้วยกันถ้าดูแลตนเองไม่ดีนะครับในที่สุดก็จะก่อให้เกิดโรคหัวใจได้การออกกำลังกายเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอันหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นยาอันหนึ่งที่จะช่วยควบคุมเรื่องของความดันโลหิตสูงได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกกำลังกายเป็นประจำก็จะช่วยคุมความดันให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ถ้าออกกำลังกายไม่ถูกต้องหรือเหมาะสมหรือว่าทำมากเกินไปมันก็อาจจะก่อให้เกิดความดันโลหิตที่สูงขึ้นได้ในการออกกำลังกายของกลุ่มคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับควรจะเน้นเรื่องของปริมาณให้มากนะครับความหนักของการออกกำลังกายเนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ออกกำลังกายให้เป็นกิจลักษณะแล้วสม่ำเสมอนะครับอย่างเช่นออกกำลังกาย 3-4 วันต่อสัปดาห์นะครับ30 นาทีขึ้นไปในระยะยาวแล้วเนี่ยก็จะช่วยทำให้ความดันโลหิตเนี่ยดีขึ้นได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าต้องการที่จะออกกำลังกายให้เจาะจงจริงๆก็อาจจะต้องมีการประเมินก่อนเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์อย่างถูกต้องและเหมาะสมแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิทธาพงษ์พิบูลผู้ชำนาญการด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพหัวใจปอดและการออกกำลังกายแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงมากๆนะครับขอบคุณครับหมอครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับดูแลสุขภาพกันเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะกลัวตรวจแล้วเจอไม่รู้ดีกว่า
ต้องตรวจ
ตรวจตรวจตรวจ
ต้องตรวจต้องตรวจเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเนี่ยเราจะได้ดูแลร่างกายเราหนักเป็นเบาและเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราต้องดูแลร่างกายเราอย่างไรแต่จะบอกนะบอกว่าคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ครับบางท่านแล้วเนี่ยกลัวกับการตรวจสุขภาพกลัวว่าจะเจอ
ตรวจ หนักเป็นเบา กลัวเจอ
กลัวจะเจอกับเสี่ยงที่เป็นแล้วไม่รู้เรื่องเลยแล้วอยู่ๆน็อกเอาท์ไปเลยทำไงฮะเพราะฉะนั้นไปตรวจสุขภาพนะครับปรึกษาหมอ
<laughs>
สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญค่ะ คุณผู้ชมต้องคอยดูแลและเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ต้องบอกว่าเจ๊อ้อยเป็นแม่ค้าสายมูคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ อะไรที่เขาว่ามีแล้วค้าขายดี มีแล้วค้าขายปัง เจ๊แกก็ไปหามาจนแน่นร้านแบบนี้ล่ะค่ะ
ผ้ายันไอ้ไข่ กะลาสามตาเนี่ย นะฮะนี่ก็คือเครื่องรางนะครับแล้วก็เป็นของโชคลาภ
ของขลังของธรรมชาติ
ของขลังเยอะมาก
ใช่ชอบ
อันไหนมาก่อนไหนมาหลังแม่
สักกระเบือมาก่อนนานแล้ว
ไม่ถึงเรียกว่าสักกระเบือแม่ไม้อะฮะ
เขาพูดว่าโบราณบอกว่าสักกระเบือแม่ไม้ค้าขายดีแต่ต้องขโมยมา ของเขาตายไปแล้วอยู่ตรงเนี้ย ให้ลูกชายเขาขโมยมาผัวเขาตายแต่เขาเป็นแม่ไม้
อ๋อก็เลย
แต่ว่าให้
อ๋อ
ขโมย
ลูกชายเขาขโมยมาเราไม่กล้าไปขโมย
ให้ มันเป็นเคล็ดคนที่โดนขโมยก็รู้แต่ให้ขโมย จะได้เป็นเคล็ด
เจ้าของจึงไม่รู้
เจ้าของไม่รู้แต่ลูกก็รู้
แต่ลูกรู้
จะปล่อยให้ขโมยใช่ที่บ้านพี่ที่ราชบุรีนะ
เพราะเขารู้กัน ฮะ
เป็นตุ๊กตาเห็นหัวลำไรนั่นคือ
โอ้ตุ๊กตาเหรอโดนหลอกมา
อ้าวแล้วมาขโมย
มันอยู่ในเฟซมันดูสวยๆแล้วก็เราไปซื้อ
เขาบอกว่าเป็นเครื่องราง
เราคิดว่า ตัวมันใหญ่นะมันถ่ายมาใหญ่นะ ออกมาตัวกระจิ๊บเดียวตั้ง 1,000นั่นน่ะ
เอาก็ดี
และสรรพคุณน้องช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็ธรรมดาธรรมดา
แต่ก็เลี้ยงไว้
เอามาไว้งั้นแหละเป็นอุทาหรณ์ว่าทีหลังซื้อในเฟซต้องระวัง
ในตะกร้ายังไม่หมดนะคะ ยังมีกิ่งไม้หน้าตาแปลกๆชิ้นนี้ด้วย เจ้าสิ่งนี้คืออะไรคะเจ๊อ้อย
ต้นคูณอ่ะกาฝากคูณอ่ะ
กาฝากคูณ
ต้องอยู่บนคูณด้วยถึงจะดี
ใช่
ใช่พี่
อ๋อชื่อไงชื่อเป็นมงคลไงคูณ
ฮะ คูณค้ำคูณ
นี่นะ อ่ะอันนี้คือ
เครือเขาหลง
เครือเขาหลง
อ๋ออันนี้คือต้นจริงๆเลยใช่ไหม
ต้นจริงๆเลย
ต้นจริงแล้วแม่ไปได้จากไหนมา
เช่ามาจากวัดลพบุรีบนเขาเขาพาไปไหว้พระมาตอนสงกรานต์
มี เงินของเรียกเงินเรียกทองเงินมาหาเราแล้วจะไม่ออกไปไหนจะไหลเข้ามาไหลเข้ามานี่ดักดักดัก
ดักเงินเอาไว้
ดักเงินไว้
แล้วก็นี่อะไรแม่
ไอ้ที่คล้องช้างไง นี่ไม่ได้มาจากสุรินทร์
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับร้านเรา
ก็เขาบอกของขลังดีก็ได้มาก็เช่ามาเหมือนกัน จากไปสุรินทร์มานี่มาจากสุรินทร์เลย
อย่าได้บอกว่ามีอะไรดีเอาหมด
และของรักของหวงที่ปกติจะเก็บไว้ที่บ้าน แต่วันนี้เอาออกมาโชว์ให้พวกเราได้ดู นี่ค่ะ รกแมว
ตรงนั้นเนี่ยรกแมว
ตรงไหนคือรกอ่ะ
ข้างในนี่แหละมันเป็นรกแมวเราเอามาใส่กรอบ
แล้วเขาไปอัดกรอบไว้
รกแมวมันดีไงคะ
ถามชยาเด้
รกแมวดีไง
อ้าว
ชยารู้ไหมว่ารกแมวดียังไงตัวเองก็ต้องรู้บ้างแหละ
จริงๆแล้วเนี่ยแมวเนี่ยเวลาที่ออกมาเราจะไม่ค่อยเห็นเขากินไหมเขากินใช่ไหมแม่
ใช่
ใช่ส่วนมากเขาจะกินถ้าเขาจะให้เราเขาจะให้เราแล้วเขาจะ
เขากิน เขากิน
อ๋อ
ไม่กินเราจะเห็น
รกแมวเชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางของขลังตามธรรมชาติทำให้เกิดโชคลาภโชคดีที่หลายคนเชื่ออย่างนี้ก็เพราะปกติแล้วแมวจะกินรกลูกของตัวเองค่ะแต่หากเจ้าของนั้นดูแลแมวอย่างดีเขาจะให้รกทิ้งไว้เพื่อตอบแทนคุณว่ากันว่าใครได้ครอบครองรกแมวเนี่ยก็จะมีความโชคดีนั่นเองล่ะค่ะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะยังมีเครื่องรางกายสิทธิ์จากธรรมชาติอีกชิ้นที่หาดูยากแต่เจ๊อ้อยมีอยู่ในโหลนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ลูกกรอกแมว
Oh my god
นี่เขาใส่น้ำมันจันไว้
ใช่ได้มาอันนี้ลูกกรอกแมวพี่หลานสาวมันได้มาจากแมวที่บ้านเขาคลอดแล้วมันออกมาตายแล้วเขาก็เอามาให้
อันนี้ลูกกอกแมว ตาย ของพวกนี้หายากมากๆนะครับผมเคยมีบ้านอยู่หลังนึงติดกันนะขายไก่ย่างครับเขาก็บูชา
หายาก
ลูกกอกแมว ขายดีจริงเจ๊
นี่ไง
ขายดีจริงขายดีจริงแล้วก็ขายมีอยู่เจ้าเดียวเลยอะขายของหน้าสถานีรถไฟอะ
ร้านนี้สิ
แต่ถามชายาเพราะคนภาคกลางจะรู้เนาะโบราณเราเขาจะเล่าให้กันฟังคนเฒ่าคนแก่
มันก็ไม่เสมอไปหรอกแม่หนูก็ไม่ใช่ผู้รู้
ก็ไม่ใช่ สมัยนี้เขาจะไม่
แล้วอันนี้ได้มายังไงครับแม่
อันนี้ได้มาจากไหนก็ไม่รู้แหละเขาให้มาก็เก็บมาเรื่อยๆใครให้ก็เก็บ
เป็นคนที่มีของขลังมาสู่
คนให้มา
มาหามาสู่ตลอด
หามาสู่นี่เขาบอกหลวงพ่อคูณนะเขาบอกนิ้วหลวงพ่อคูณเขาทำพิมพ์มาเขาเจอที่วัดนิ้วเขาพิมพ์มา
นิ้วหลวงพ่อคูณว้าว อ๋อไปพิมพ์
แล้วก็อาจจะเป็นเศษเนาะใช่
แต่ก็
ไม่รู้เหมือนกันเขาได้มาจากวัดตรงนี้
ส่งท่านได้ไหม คูณอะ ฤาษีอะไรอะ
ฤาษี ทำยา
สีทำยา
พ่อชีวกนี่บทยาอยู่นี่
จะเอาไปทำไม เธอ
ถ้าอยากได้ก็เอาไปเลย
นี่ไง
เอาแล้ว
ไม่มีปัญหา
เราอย่าเที่ยวได้ให้คนสุ่มสี่สุ่มห้าสิแม่ของเรา
ก็ให้เธอไง
เธอเหมาะ
ให้เธอเพราะเธอไปลิเกเขา
นี่พ่อแก่
ถืออยู่แล้ว
หรือจะเอาตะขอ
แม่ไหนๆก็ให้พ่อแก่แล้วตะขอ
จะขอไม่ได้หายาก
แม่อะไหนบอกว่ารักชยาไง
ก็รัชยาไม่ได้นะมันหายากมันมาไกลจากเมืองสุรินทร์เลยนะ
มีเห็นอะไรบ้างไหม
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เคยเห็นอะไร
ไม่กอกไม่แกะให้เราได้รู้เลย
ไม่มีกักกักอะไรเลยเฉยธรรมดา
เหรอ
เขาว่าคนแข็งป่ะเราดวงแข็งจะไม่ค่อยเห็นอะไรป่ะ
เคยขอตัวเลขบ้างไหม
ไม่เคยก็ไม่เห็นได้อะไรมาเลยสักทีนึง ไม่เคยเข้าฝันไม่เคยอะไรเลย
เจ๊อ้อยว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวล้วนๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แกว่าอย่างนั้นล่ะค่ะ
โรเจอร์เขาเชื่อไหมกับเรื่องของรางพวกนี้
เขาไม่เชื่อแต่เขาไม่ลบหลู่นะเขาไม่ได้ว่าแต่เขาไม่ลบหลู่เอา
ไม่ว่าอะไร
แม่
มาทีไรบ่นทุกทีว่ามันเต็มบ้านแล้ว
อ๋อไปที่บ้านอีก
เป็นวัดเป็นวัดใช่ที่บ้านก็มี
ไปงั้นเราไปดูที่บ้านกันดีกว่า
ที่บ้านไม่ได้ห้ามเข้า
คุณโรเจอร์ you know about the lucky stuff from คุณอ้อย How long she has it?
She's been collecting it forever. She, after about the first, what, 15 years?
บอกตั้งแต่รู้จักกันเลย ก็สะสมมาเรื่อยๆ Then your wife คุณอ้อย
I never liked.
has a lot of
Oh.
lucky stuff or you call it like it bring luck to her. Does it bother you?
It doesn't bother me because I don't see it working. <laughs> You know?
เขาบอกว่าไม่ it's working
ไม่ working บอกเขาไม่มี
เขาบอกว่า
working
มีเยอะไม่ได้ไม่รำคาญไม่รู้สึกอะไรไม่ว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไร Why Have you ever seen something at night, maybe steps or some shadow?
First time I was in the hospital here,
เจอผี
and it was next to the mortuary.
เขาไปนอนโรงพยาบาลผีหลอก
I was laying in the bed. I was right, right, right on the very end in the room.
เขาอยู่ในห้อง
And
ห้องป่วยอะเขา
I was
ไปนอนโรงพยาบาล
laying on my right side in the bed.
นอนตะแคง
And all of a sudden, something touched my arm.
มีบางสิ่งมาจับ
And I wasn't sleeping. I wasn't sleeping. I was just laying there. What do you do in the hospital? You
ห้องที่เขาพักอยู่มันอยู่ติดกับห้องโรงพยาบาล
No.
ป่วยแล้วตอนนั้นป่วย
It was
นอนโรงพยาบาล3 อาทิตย์
เพราะเขานอนตะแคงอยู่
ก็เลยนอน
นอนตะแคงหันหลังเข้าข้างฝา
แล้วตัวเนี่ยติดอยู่กับผนังห้อง
ใกล้
ดับจิต
มันอยู่ติดกับห้องดับฝั่งโน้นเป็นห้องดับจิต
แล้วตัดจากหลังเข้าไปก็คือผนังห้อง ก็มีมือมาจับที่แขนเขาก็สะดุ้งหันไปมอง
Just a light touch.
เป็นเบาๆ หันไปไม่มีคน ก็เลยถามว่า "It scare you?" เขาก็บอกก็กลัวแล้วไงแล้วก็เท่านั้นว่า
If it would have happened again, I probably would have had to move my room.
ถ้ามาจับอีกถึงจะไป มีให้โอกาสผีอะ Maybe say hello but you cannot hear because you put it on mute ใช่ไหมใส่ mute ไว้ไง mute อะ
<laughs> Mute, yeah.
มันเลยไม่ได้ยินเสียง
<laughs> That's what it was.
เขาอะ
ไม่กล้ากลัวเลยอะ
เขาจะบอก
โรเจอร์ไม่กลัวผี
เอางี้ดีกว่าเขามาเจอกันได้ยังไงสองคนนี้
แต่งงานตั้งแต่อายุยังไม่20
นี่นะครับ แล้วมาพบรักกันได้อย่างไร ไปเจอกันได้อย่างไรหญิงไทยกับชายชาวต่างชาตินะครับ
เรื่องมูให้รวยก็ว่าไปค่ะ แต่เรื่องมูให้รักเนี่ย ไม่ต้องเลย นั่งเฉยๆ ผัวฝรั่งก็ทั้งรักทั้งหลงจะแย่อยู่แล้วจ้า
เจอกันตอนอายุเท่าไหร่
16 17อ่ะ
ใครจีบใครดีกว่า
เสิร์ฟอาหารอยู่เกือบ2 เดือนนะเขามานั่งเฝ้าทุกวันทุกวันเขาเป็นคนใจดี เขาไม่เคยว่าแม่เลย แม่จะเอาเงินให้ญาติเมืองไทย เขาก็ไม่เคยบ่นเขาก็รู้ว่าเรามาจากสภาพจน
ตลาดสดพระราม4